ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดซ่างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาแหวกแนวเนาะ ก็เป็นสไตล์เก่าสไตล์เดิมที่ผมเคยถ่ายตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็อาชีพหลักๆผมก็คือทำก่อสร้างนะครับนี่ ก็ คือถ่ายทุกอย่างนะครับนี่วันนี้ก็จะมา บอกวิธีทำโค้งนะครับทำโค้งหน้าต่างนะครับนี่ ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับเป็นวิธีแบบบ้านๆนี่ผนังก็โค้งเห็นไหมครับ ก็เป็นผนังก็โค้งแล้วก็หน้าต่างก็โค้ง นะครับนี่ เป็นเหลี่ยมแต่ประตูนะครับ ก็หน้าต่างตรงนี้น่าจะเป็นหน้าต่างโชว์นะครับ ก็โค้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ไปดูวิธีทำนะครับว่า ทำยังไงแบบง่ายๆทำแบบบ้านๆนะครับแบบบ้านๆเลย ก็ปกติมันต้องมีโค้งมาใส่แล้วเราก่ออิฐ ทำโค้งไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเขาให้ทำไว้ก่อนทำเป็นโค้งไว้ แล้วเขาจะเอาโค้งมาใส่ที่หลังนะครับเอา วงกบโค้งมาใส่ที่หลังนะครับ ก็ตัวนี้ก็ อันนี้ครับ ตัวนี้คือฉาบเรียบร้อยผนังก็โค้งเห็นไหมครับนะผนังก็โค้งนะครับ หน้าต่างก็โค้งประมาณนี้นะครับ ผนังโค้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง นี่ตรงนี้ก็ โค้งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้โค้งลักษณะนี้นะครับโค้งไม่ได้โค้งเป็นวงกลมนะครับโค้งแบบ ตัวนี้ผนังโค้งเลยนะครับโค้งไปทั้งผนังเลยนะครับ จับเชื่อมไว้ นะครับ เป็นเชื่อม PVC นะครับ นี่ครับก็ ผนังโค้งทั้งหมดนะครับ นี่ครับก็ เดี๋ยว จะพามาดูวิธีทำโค้งพวกนี้นะครับว่าทำยังไงให้มันตรงเนาะ นี่ครับปกติผมก็ไม่ได้ถ่าย สไตล์นี้เนาะผมชอบแบบสไตล์แบบ ไอ้นี่มากกว่าแต่ตัวนี้ผมเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับเอาความรู้มาแบ่งปันกัน ก็ คิดว่าซะว่าผมมั่วซั่วเอานะครับ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้ง ไอ ห้องล้างอ่างล้างหน้านะครับ นี่ครับก็ อุปกรณ์ มีแค่นี้นะครับมีไม้หน้าสามนะครับ แล้วก็ไม้อัด แผ่นบางๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน นะครับตัวนี้คือ ไอ้ลายตรงนะครับ ตรงนี้คือตรง เราก็จับตรงที่มันตรงไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ จับตัวไหนที่มันเป็นเส้นตรงเราจับไว้ก่อนเลยนะครับ จับไว้ก่อนเลย ส่วนตรงไหนที่เป็น ไอ้ส่วนโค้งนะครับ ก็ ไว้ทีหลังนะครับ ตรงนี้เป็นตรง ผมจับไว้เรียบร้อยแล้วสองฝั่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ นี่ครับ ก็ลายตรงจับเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ก็ส่วนโค้งนะครับ นี่ส่วนโค้งเราทำทีหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะตรง เป็นโค้งได้เรียบดีนะครับ แบบ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือไม่ได้มีวงกบมาใส่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เทเอ็นเนาะ ปกติมันต้องมีเอ็นนะครับ มันต้องเทเอ็นทั้งหมดเลยนะครับ แต่พอดีตัวนี้มันเป็น ไอ้หน้าต่างโชว์นะครับ แบบไม่มีวงกบมาใส่นะครับ ก็อิฐก็เป็นอิฐมูลเบานะครับ อิฐมูลเบา นี่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า เป็นยังไง อันนี้ครับ ก็อุปกรณ์ก็ทำแบบนี้นะครับ ทำเหมือนเราทำวงเวียนนะครับ เหมือนวงเวียนอันเล็กๆที่เราใส่กระดาษนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงผมจะจับไว้หมดเลย ตัวนี้คือส่วนตรงนะครับ ตรงไหนที่มันตรงเราจับไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนโค้งเราค่อยมาทำทีหลัง นี่ครับ ส่วนตรงก็จะ มาสิ้นสุดที่จุดโค้งนะครับ จุดโค้งนะครับ นี่ครับ ก็ฝั่งนี้ใส่ปูนเข้าไปแล้วรอแห้งนะครับ เราก็ดิ่งให้เสมอนะครับ นี่ ตัวนี้คือเชือกที่ดิ่งไว้นะครับ ดิ่งไว้ให้ดีให้เสมอนะครับ ส่วนนี้ก็จับไว้ก่อนเลยนะครับ แล้ว มาดูตรงโค้ง นี่ครับ เห็นไม้ข้างบนไหมครับ ผมจะหนุนขึ้นมา เห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะทำเหมือนกันนะครับ ข้างล่าง แบบเดียวกันเลยนะครับ ให้อย่าให้ไม้หน้าสาม มันเข้าไปแปะกับ ไอ้เชื่อมเนาะ ให้เว้นระยะไว้ออกมาประมาณสัก2เซนนะครับ นี่ครับ ให้ห่างจากเชื่อมตัวเส้นตรงนี่ครับ สัก2เซนนะครับ นี่ครับ เราก็วัดแล้วก็ ขีดไว้นะครับ ตรงส่วนที่จะโค้งนะครับ นี่ขีดไว้เห็นไหมครับ ผมจะขีดไว้แล้วก็ตอกไม้เข้าไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็วัดขึ้นนะครับ วัดจากด้านล่าง นี่ ขึ้นมา วัดขึ้นมาให้อยู่วางกลางนะครับนี่แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งกันนะครับ คนละครึ่งจากบนลงมาก็ครึ่งหนึ่งนะครับข้างล่างขึ้นมาก็ ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับให้อยู่วางกลางทำเหมือน เราทำเหมือนวงเวียนนะครับเหมือนจะวงเวียนนะทำวงเวียนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตะปูนี่อยู่วางกลางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไอ หมุนให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ครับไม้มีตะปูจะเสมอกับเชื่อมตัวที่มันตรงนะครับ แล้วเราก็จะเอาปูนใส่แล้วก็ดึงขึ้นไปเห็นไหมครับนั่น เห็นไหมครับ คือไม้ตัวนี้หมุนได้360องศาเลยนะครับนี่ มันจะหมุนได้360องศาเลยนะครับ นี่ครับก็ มีตะปูข้างล่าง คอยขูดปูนออกนะครับจะขูดออกเป็น เห็นไหมครับมันจะดูสวยนะครับแต่ก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆเสมอไปแต่ว่า ก็แล้วแต่จะเอาไปปรับแต่งกันเนาะแต่ผมนะ ตัวนี้คือสูตรผมทำได้ คิดขึ้นมาเองนะครับคิดขึ้นมาเองว่าจะทำแบบนี้นะครับ นี่ครับก็ขูดเห็นไหมครับมันจะมีตะปู เป็นตะปู3นะครับตะปู3นิ้ว ก็หมุน360องศามันก็จะขูดออกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะ เสมอ เดี๋ยวมาดูโค้งฝั่งนี้ <coughs> โอ้ ตัวนี้คือผนังโค้งนะครับ แต่หน้าต่างไม่ได้โค้งนะครับแต่ว่า จะโค้งไปทั้งผนังเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ นะครับตัวนี้คือจับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อ นะครับ ก็เราใส่ปูนเข้าไปแล้วรอให้ปูนมันแห้งนะครับเราค่อยไปหมุนไม้วงเวียนนะครับเราค่อยไปหมุน นะครับมันก็จะขูดออกนะครับขูดออกนะครับ ขูดให้เป็นทรงที่เราตั้งไว้เลยนะครับ เป็นวงเวียนเลยนะครับ มันจะมีสองฝั่งมีซ้ายมีขวาเห็นไหมครับนี่ ตัวซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวา เดี๋ยวมาดูตอน ฉาบเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้ไอช่องเล็กๆนะก็ทำเหมือนกันนะครับทำเป็นวงเวียนเหมือนกันนะครับทำแบบที่ผม ให้ดูนั่นแหละครับแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับฉาบเสร็จแล้วมันก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ฉาบด้วยปูนสำเร็จนะครับปูนสำเร็จไอฉาบมวลเบานะครับ นี่ตรงนี้คือผนังด้านนอกส่วนโค้งนะครับตรงมุมนะครับ ไอ หลังนี้จะโค้งทั้งหมดเลยนะครับผนังจะโค้งทั้งหมด แล้วก็จะมองไม่เห็นเสานะครับจะฉาบปิดเลยฉาบเสมอเสานะครับ นี่ครับก็จะโค้งประมาณนี้ ตัวนี้คือ ด้านนอก เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ด้านข้างนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะโค้งโค้งทุกอย่างโค้งยันหลังคานะครับ <laughs> ตัวนี้คือมุมนะครับ มุมก็โค้งนะครับ นี่ครับตัวนี้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้คือยังไม่ได้ฉาบนะครับ ตัวนี้คือตั้งแต่กอเนาะ นี่ครับตัวนี้คือภายในมองภาพมุมบนนะครับ ก็จะโค้งประมาณนี้ นี่ครับโค้ง ความกว้าง2 เมตร สูง 70 นะครับ 70เอ้ยไม่แน่ใจ 80 80 นะครับ น่าจะ 80นะครับแต่ยาว 2 เมตรนะ ซ้ายขวานี่ 2 เมตรนะครับ แต่สูงขึ้นนี่ 80 นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ปกติต้องมีเอ็นนะครับ ตรงนี้แต่พอดีมันไม่ได้มีอะไรมาอาศัยนะครับ มันจะเป็นโซ่นะครับ ตัวนี้คือมุมด้านนอก โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะปกติผมจะไม่ถ่ายสไตล์นี้นะ ก็นานๆทีผมจะถ่ายนะครับแบบนี้ ก็หวังว่า จะนำไปใช้กันนะครับ ก็ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็เป็นช่างมั่วซั่วนะครับ ช่างทดลองช่างมั่วซั่ว <laughs> ก็ทำไปทั่วนะครับทำหาไปอย่างนั้นแหละครับ ก็นำมาบอกกันนะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ